พบแพทย์หน้าจอ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการพบแพทย์หน้าจอ ดิฉันต่ายสุการดามีมารยาทค่ะ
ครับและผมนายแพทย์ภูลศักดิ์สุชนวณิชนะครับก็เหมือนกันนะครับเช่นเคยนะครับทุกๆคืนวันเสาร์สี่ทุ่มกว่าๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้พบกับเราทั้งสองคนพร้อมด้วยสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากเช่นเคยครับ
รวมถึงตอนนี้สายของเราพร้อมแล้วนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนอยากจะสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ ปรึกษากับทีมแพทย์ของเราได้สดๆที่นี่เลยค่ะ หมายเลขด้านล่างเลยนะคะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า หก สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ถึง สี่สาม นะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากทีมแพทย์นะคะ ทุกๆท่านจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ
แหมเริ่มต้นวันนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับก่อนอื่นอยากถามคุณต่ายก่อนซะเลยว่าเอ๊ะเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับปกติจะถูกคุณผู้ชายตามใจไหมครับ
ตามใจก็ตามใจบ้างขัดใจบ้างค่ะ
ก็จะมีบ้างใช่ไหมครับส่วนใหญ่เวลาถูกตามใจมากๆเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งตามมาก็คือพอถูกตามใจมากๆเดี๋ยวบางทีเสียนิสัยได้เหมือนกันนะครับ
เหมือนเหมือนถูกเหมือนถูกคุณหมอต้นชมยังไงไม่รู้นะ
ยังไงนะฮะคือพูดมาตั้งนานเนี่ยนะครับก็ส่วนที่จะโยงมาเกี่ยวข้องก็คือเกี่ยวกับอันตรายเกี่ยวกับการใช้ยาระบายเป็นประจำครับ จะสามารถทำให้ลำไส้ของเราเสียนิสัยได้เหมือนกันนะครับเสียนิสัยได้ยังไงจะเกิดอันตรายยังไงเรามาฟังข่าวนี้กันนะครับคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าแค่ยาระบายนะครับไม่ได้มีอันตรายอะไรนะครับบางคนก็เลยใช้ยาระบายกันเป็นประจำเลยนะครับแถมนอกจากใช้ระบายเวลาท้องผูกแล้วเนี่ยบางท่านเอามาใช้เป็นลักษณะของการลดความอ้วนด้วยเหมือนกับทานเข้าไปเยอะก็ระบายออกไปให้เยอะๆนะครับตรงนี้นะครับบางทีรับประทานเพื่อลดความอ้วนเนี่ยรับประทานต่อเนื่องกันเป็นเวลานานนะครับหลายๆเดือนหรือเป็นปีก็มีนะครับซึ่งกรณีอย่างนี้เป็นการใช้ยาระบายที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะนอกจากจะไม่ได้ผลในการช่วยลดความอ้วนแล้วเนี่ยนะครับยังอาจจะก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายได้ด้วยนะครับ ยาระบายที่ส่วนใหญ่คนทั่วไปนิยมซื้อมารับประทานกันในบ้านเราเนี่ยนะครับจะเป็นยาที่มีฤทธิ์กระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ใหญ่นะครับเช่นยาที่มีส่วนประกอบจากมะขามแขกนะครับหรือยาที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าบิซาโคดิลนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเม็ดสีเหลืองเล็กๆนะครับหลายๆคนอาจจะเคยใช้มาแล้วนะครับเมื่อใช้ยาในกลุ่มนี้เป็นนานๆเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะที่ ผนังของลำไส้เนี่ยนะครับมีการชินต่อยาระบายนะครับ ท้ายที่สุดเนี่ยร่างกายจะไม่สามารถขับถ่ายได้เองนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะของการทนต่อยา คือจะต้องเพิ่มขนาดยามากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ลำไส้จะทำงานไม่ปกตินะครับ ซึ่งจะทำให้ยากต่อการแก้ไขด้วยนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ถ้าเป็นอย่างรุนแรงอาจจะทำให้เกิดภาวะปวดเกร็งบริเวณช่องท้องนะครับ เนื่องจากบางครั้งยาไปกระตุ้นให้ลำไส้บีบตัวรุนแรงเกินไปนะครับ อาจจะเสียสมดุลของระดับเกลือแร่ในร่างกาย เพราะว่าเราถ่ายเสียของเหลวไปมากเกินไปนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือว่าในคนที่เป็นมากๆเนี่ยอาจจะไปถึงขั้นเวียนศีรษะหรือเป็นลมได้ด้วยเลยนะครับ การรักษาในเรื่องของอาการท้องผูกที่ถูกวิธีจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องไปรักษาที่สาเหตุครับ นั่นได้แก่เราต้องดูแลให้การบริโภคของเราเนี่ยถูกต้องนะครับ บางท่านเนี่ยอาจจะดื่มน้ำน้อยเกินไปนะครับ หรือว่ารับประทานอาหารที่เป็นกากใยเนี่ยน้อยเกินไป เพราะเราทราบอยู่แล้วว่าอาหารที่เป็นกากใยไฟเบอร์ต่างๆ เช่นผักผลไม้เนี่ยจะเป็นตัวเป็นแกนทำให้ไม่เกิดอาการท้องผูกนะครับ ภาวะเครียดก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ท้องผูกนะครับ หรือว่าบางท่านเนี่ยไปรับประทานยาบางประเภทนะครับ ที่ทำให้ท้องผูก เช่น ยาแก้ท้องเสียบางชนิดนะครับ คือรับประทานเพื่อป้องกันการระบายท้องก็เลยกลายเป็นท้องผูกซะเลยนะครับ หรือยาแก้ปวดที่มีส่วนผสมของกลุ่มที่เป็นมอร์ฟีนเนี่ยพวกนี้ก็จะมีผลต่อการทำให้ลำไส้บีบตัวน้อยลงก็เกิดท้องผูกตามมาได้นะครับ หากรับประทานยามากเกินไปนะครับทำให้ท้องผูกนะครับ ส่วนการเรื่องลดความอ้วนเนี่ยนะครับ ถ้าจะทำให้ถูกวิธีนั้น จะต้องรับประทานอาหารให้เหมาะสมนะครับ ไม่ให้มีพลังงานมากจนเกินไป แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องการก็คือนะครับ นอกจากดูแลไม่ให้พลังงานเกินความต้องการของร่างกายแล้วเนี่ย ต้องดูแลในแง่ของการใช้พลังงานออกให้มากๆ คือต้องมีการหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จึงจะถูกต้องนะครับ ดังนั้นครั้งต่อไปนะครับ ก่อนที่คุณผู้ชมจะหยิบยาระบายมาใช้นะครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับ ลองฉุกคิดดูสักนิดหนึ่งนะครับว่าพอจะมีวิธีการแก้ไขอาการที่เราเป็นท้องผูกครั้งนั้นด้วยทางเลือกอื่นหรือไม่นะครับ และให้วิธีการรับประทานยาระบายเนี่ยนะครับ ถือเป็นทางเลือกอันดับท้ายๆดีกว่านะครับ ไม่อย่างนั้นอย่างที่เรียนไปแล้วอาจจะไปทำลายระบบขับถ่ายที่เป็นปกติของร่างกายนะครับ ถ้าเราทานยาเป็นประจำนะครับ จนท้ายที่สุดเนี่ยทำให้ลำไส้นี่เสียนิสัยได้เหมือนกัน
อ
นะครับ
ืมต้องเพิ่มขนาดยาไปเรื่อยๆแล้วเหมือนเหมือนเป็นการเสพติดยาถูกไหมคะ
ใช่ไปตามใจเขา ถูกต้องครับ
ไม่สามารถหยุดได้นะคะคราวนี้แนะนำในส่วนของข่าวของหมอต้นมาแล้วนะคะช่วงนี้ของต่ายนะคะมีข่าวมาในเรื่องของการดูแลสุขภาพเช่นเดียวกันค่ะในทุกสัปดาห์นะคะช่วงนี้ต้องบอกว่าตั้งแต่หน้าร้อนจนเริ่มเข้าหน้าฝนเราก็มีการแนะนำคุณผู้ชมโดยตลอดนะคะในการรักษาแล้วก็ดูแลสุขภาพค่ะหลายๆท่านนะคะบอกว่าแหมอยู่เมืองไทยหน้าร้อนหน้าฝนกลับบ้านนะถ้าได้น้ำเย็นเย็นๆสักแก้วหนึ่งใส่น้ำแข็งเย็นๆนี่ในการอยู่ตามร้านอาหารนะคะก็จะรู้สึกดีมากเลยทีเดียววันนี้เรามาเตือนในเรื่องของการดูแลสุขภาพในเรื่องของน้ำเย็นกับหน้าร้อนกันค่ะเขาบอกว่าเรากระหายน้ำนะคะออกไปเผชิญทั้งแสงแดด
ครับ
ควันพิษในการเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะเราก็อยากจะหาน้ำเย็นๆดื่มนะคะแต่ว่าน้ำเย็นๆที่เราดื่มไปนั้นนะคะอาจจะส่งผลเสียกับร่างกายของเราจะเป็นแบบไหนเรามาฟังกันค่ะเขาบอกคนที่ทานน้ำแข็งนะคะหรือว่าน้ำเย็นจัดๆในฤดูร้อนหรือว่าอากาศร้อนเนี่ยค่ะอาจจะทำให้ร่างกายภายในของเรานะคะปรับสภาพไม่ทันเพราะว่าอุณหภูมิในร่างกายของคนเราปกติเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆนะคุณหมอต้นว่าอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะถ้าเราดื่มน้ำเย็นจัดเข้าไปในร่างกายเนี่ยของเหลวก็จะเดินผ่านเข้าไปยังกระเพาะอาหารอย่างรวดเร็วนะคะทำให้ร่างกายของเราต้องใช้พลังงานเป็นอย่างสูงในการที่จะปรับอุณหภูมิน้ำเย็นอันนั้นให้เท่ากับร่างกายของเราอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศานะคะอาจจะทำให้หลายท่านเนี่ยรู้สึกไม่สบายนั่นคือเกิดอาการปวดท้องนะคะแล้วก็มีอาการรู้สึก ไม่สบายในช่องท้องแล้วก็บิดตัวอย่างรุนแรงค่ะเวลาที่เราร้อนหรือว่ากระหายน้ำมากนะคะแนะนำค่ะว่าเราดื่มน้ำที่อุณหภูมิห้องก็คือน้ำปกติเนี่ยค่ะไม่อุ่นไม่ร้อนแล้วก็ไม่เย็นจนเกินไปนะคะแนะนำว่าค่อยๆจิบแล้วก็ค่อยๆดื่มทีละนิดนะคะอย่าดื่มพรวดเดียวแบบรวดเร็วนะคะต้องมีวิธีการป้องกันให้ตัวเองไม่รู้สึกร้อนถ้าเกิดแม้อยู่ในที่ที่อาจจะทำให้เราร้อนได้นะคะก็ดื่มน้ำที่อุณหภูมิห้องเขาบอกว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง แก้วก็จะช่วยได้นะคะวันนี้เรามาแนะนำด้วยดีกว่าสำหรับท่านไหนที่บอกว่าดื่มน้ำเปล่าอย่างเดียวแม้ช่วงนี้มันไม่ดับกระหายคลายร้อนนะคะเราก็จะมีน้ำใบบัวบกน้ำแตงโมแล้วก็น้ำใบเตยก็จะมีสรรพคุณนะคะในการช่วยเหลือแล้วก็ลดคลายความร้อนได้ค่ะน้ำตะไคร้ก็ดีเช่นเดียวกันนะคะจะช่วยขับเหงื่อแล้วก็ขับปัสสาวะได้ดีค่ะน้ำมะพร้าวนะคะแหมร้อนๆแบบนี้ได้น้ำมะพร้าวเย็นๆก็จะช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายได้ด้วยเมนูอาหารแนะนำนะคะสำหรับในช่วงหน้าร้อนนี้ต้มจืดมะระค่ะขมสักหน่อยแต่ว่าน่าจะดีต่อร่างกายนะคะต้มจืดฟักเขียวนะคะก็จะมีฤทธิ์ในการที่ทำให้คุณรู้สึกเย็นขึ้นรวมถึงยังช่วยขับร้อนในอีกด้วยเคล็ดลับเหล่านี้นะคะก็นำมาแนะนำกันเผื่อท่านไหนนำไปใช้ได้ผลยังไงก็โทรมาบอกกันด้วยนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เรามาแนะนำกันนะคะรวมถึงที่เราจะพูดคุยค่ะคุณหมอต้นต้องบอกว่า ปฏิเสธไม่ได้ อายุที่เรามากขึ้นโรคต่างๆก็จะมากขึ้นใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับโดยเฉพาะยิ่งเข้าสู่วัยที่สูงวัยหรือที่วัยชราขึ้นเนี่ยนะครับ
วัยชราเดี๋ยวนี้เขาเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วคะคุณหมอต้น
โอ้โหนะครับไม่อยากจะพูดเรื่องอายุเลยนะครับเดี๋ยวเหมือนกับตัวเองจะก้าวเข้าไปในนั้นอยู่แล้วนะฮะ
ยังค่ะยังไม่ถึง
ครับ
น่าจะประมาณสักห้าสิบหกสิบก็จะเริ่มใช่ไหมคะ
ห้าสิบใช่ ครับ
มีอีกหนึ่งโรคนะคะที่ตอนนี้หลายๆคนคงจะได้ยินบ่อยขึ้นก็คือโรคพาร์กินสันนั่นเองนะคะหรือว่าชาวบ้านบ้านๆเราจะเรียกว่าสันนิบาตลูกนกวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันสอบถามคุณหมอต้นเบื้องต้นก่อนดีกว่า
ครับ
พาร์กินสันนี่มันเป็นยังไงคะคุณหมอต้น
คือถ้าจะถามคนไทยส่วนใหญ่นะครับคุณต่ายว่ารู้จักพาร์กินสันแค่ไหนนะครับหลายๆคนเนี่ยผมว่าเดินไปถามตามท้องถนนเนี่ยนะครับมีไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่รู้ว่าเคยได้ยินเรื่องพาร์กินสันแต่ว่าถ้าถามรายละเอียดเนี่ยไม่มีใครทราบครับบางทีก็แยกไม่ออกว่าเอ๊ะจะไปเหมือนโรคอื่นๆอัลไซเมอร์โรคอะไรที่เป็นตอนแก่หรือเปล่าอันนี้บางหลายคนจะไม่รู้กันนะครับ ที่สำคัญคือบางคนไม่รู้ด้วยว่าโรคนี้จริงๆเป็นแล้วเนี่ยจะรบกวนเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตนะครับทำให้คุณภาพชีวิตต่ำลงแล้วก็ มันรบกวนต่อความเป็นอยู่แล้วก็ทำให้มีชีวิตในช่วงที่เหลืออย่างลำบากทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนที่เป็นคนป่วยด้วยโรคพาร์กินสันเองหรือว่าถ้าเป็นญาติพี่น้องที่ต้องให้การดูแลผู้ป่วยโรคพาร์กินสันเนี่ยจะรู้ว่าผู้ป่วยจะได้รับความทุกข์ทรมานมากๆทีเดียวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยพาร์กินสันเนี่ยนะครับเป็นโรคที่รู้จักกันมาแล้วนานแล้วนะครับในทางการแพทย์เนี่ยรู้จักพาร์กินสันมากว่าสองร้อยปีแล้วนะครับ ยิ่งมาในระยะหลังๆเนี่ยที่เรารู้จักมากขึ้นก็เพราะว่ามีคนดังระดับโลกหลายๆคนที่เป็นโรคนี้นะครับตัวอย่างที่ยกตัวอย่างง่ายๆที่เรารู้จักกันก็คือท่านประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนของสหรัฐอเมริกานะครับท่านสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองนะครับมูฮัมหมัดอาลีนะครับ ไมเคิลเจฟ็อกซ์ที่เป็นดาราฮอลลีวูดนะครับรวมทั้ง สมัยก่อนนะครับก็มีนักรบอย่างท่านโจเซฟสตาลินเนี่ยก็เป็นนะครับใกล้ๆบ้านเรานี่ท่านพลพตนี่ก็เป็นนะครับหรือว่าอย่างยัสเซอร์อาราฟัตนะครับดัตลีมัวหรือว่าจอห์นนี่แคชเหล่านี้ก็ล้วนจะทนทุกข์ทรมานด้วยพาร์กินสันมาแล้วทั้งสิ้นนะครับ ในโรคพวกนี้นะครับพาร์กินสันเนี่ยถือเป็นโรคที่เรื้อรังนะครับแล้วก็อาการของโรคเนี่ยจะเป็นมากขึ้นนะครับพูดลำบากแม้กระทั่งช่วยตัวเองในเรื่องจำเป็นต่อชีวิตเช่นการรับประทานอาหารก็แทบจะทำไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ
รู้จักกับโรคกันไปแล้วต้องบอกว่าตอนนี้เขามีการตื่นตัวกันมากขึ้นด้วยนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าในปัจจุบันนะคะเรามีความตื่นตัวกับโรคพาร์กินสันเป็นอย่างมากค่ะมีการจัดตั้งกองทุนนะคะเพื่อใช้วิจัยเกี่ยวกับสาเหตุของโรคแล้วก็การรักษามากยิ่งขึ้นด้วยเขาบอกว่าการคาดการณ์นะคะสถิติของผู้ป่วยเนี่ยจะป่วยด้วยโรคนี้ในประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น คนนะคะโดยบางส่วนอาจจะไม่ได้รับการวินิจฉัยอย่างถูกต้องหรือหลายคนอาจจะเป็นอยู่ญาติญาติหรือตัวผู้ป่วยเองก็อาจจะไม่ทราบแล้วก็ไม่ได้การรักษาอย่างถูกวิธีนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยทำความรู้จักในเรื่องของรายละเอียดเพื่อจะได้ทำความเข้าใจได้อย่างถูกต้องว่าจริงๆแล้วโรคพาร์กินสันนั้นเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะแล้วก็เป็นโรคที่ส่งผลกระทบกับตัวผู้ป่วยเองเราจะมีวิธีการรักษารวมถึงการดูแลนะคะผู้ป่วยสำหรับญาติญาติเราจะดูแลอย่างไรนะคะให้ได้ถูกวิธีแล้วก็สามารถทำให้เขาฟื้นฟูแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติได้เร็วที่สุดค่ะรวมถึงนะคะวันนี้คุณผู้ชมท่านไหนที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับพาร์กินสันหรือว่าเรื่องราวของโรคอื่นๆโทรมาสอบถามได้เลยนะคะตอนนี้ทีมแพทย์ของเรายังเปิดสายอยู่นะคะหมายเลขด้านล่างเลยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า หก สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ถึง สี่สาม นะคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
พบแพทย์หน้าจอ
สปอร์เห็ดหลินจือ ผ่านการรับรองมาตรฐาน อุดมด้วยสารออกฤทธิ์สำคัญในปริมาณที่เข้มข้น โดยเฉพาะสารไตรเทอร์พีน ซึ่งมีสรรพคุณทางยากว่า หนึ่งร้อย ชนิด และสารโพลีแซคคาไรด์ซึ่งออกฤทธิ์ในการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อใช้ในการต่อต้านมะเร็ง ภูมิแพ้ ตับอักเสบ เบาหวาน ช่วยให้คุณมีสุขภาพดีและแข็งแรง เพิ่มภูมิคุ้มกันและต่อต้านมะเร็งตั้งแต่วันนี้ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคุณและครอบครัว พิเศษเพียงกล่องละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซื้อ สอง กล่องแถมฟรี หนังสือสู้มะเร็งด้วยหลินจือ สนใจโทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด สาม หก สาม สอง สาม ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ศูนย์
การไหว้พระขอพรด้วยความศรัทธาเพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวเป็นเรื่องที่ดีแต่วันนี้คุณเตรียมออมเงินไว้ใช้อย่างเพียงพอสำหรับการมีอายุยืนยาวแล้วหรือยัง พบกับนวัตกรรมซึ่งจะเป็นทางเลือกใหม่ของการบริหารจัดการทางการเงินนอกเหนือจากการฝากธนาคารลงทุนในหุ้นกองทุนซื้อที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ซึ่งต้องใช้เงินลงทุนสูงและความเสี่ยงสูงแผนบำนาญ Pension Choice โดยบริษัทโตเกียวมารีนประกันชีวิตออมเพียงหลักร้อยการันตีรับเงินบำนาญหลักล้านคืนแน่นอนเงินที่ได้รับตลอดทุกปีจนครบอายุ เก้าสิบ ปีเงินที่ได้รับในจำนวนแน่นอนเงินที่ได้รับเพิ่มขึ้นทุกปีเงินที่ได้รับเพียงพอต่อการดำรงชีพเงินที่ได้รับไม่ต้องเสียภาษีหรือค่าธรรมเนียมใดๆเงินที่ได้รับสามารถส่งมอบต่อให้บุตรหลานได้เมื่อเสียชีวิต บริษัทโตเกียวมารีนประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชนผู้เชี่ยวชาญการบริหารจัดการด้านบำนาญจากประเทศญี่ปุ่นสนใจติดต่อ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์
รอบรู้เรื่องสุขภาพ พบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมากมาย เรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆ ในนิตยสาร Health Channel สมัครสมาชิกรายปีวันนี้เพียง สี่ร้อย บาท สนใจสมัครสมาชิกโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า ศูนย์
พบแพทย์หน้าจอ ช่วงสนทนาหน้าจอ ช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย
ห่วงใยสุขภาพและความงามให้น้ำมันมะพร้าวปาริสุทธิ์ดูแล โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ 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 ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
ยาขมเม็ดรานกเป็ดน้ำ แก้ร้อนในกระหายน้ำ ทานง่ายไม่มวนท้อง โทร ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ เก้า แปด แปด หก หก นิตยสาร Health Channel นิตยสารสำหรับคุณและครอบครัว สนใจสมัครสมาชิก โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์
กลับมาพูดคุยกันนะคะในช่วงสนทนาหน้าจอช่วงที่หนึ่งนะคะวันนี้เปิดไปตั้งแต่ต้นรายการได้บอกคุณผู้ชมไปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักนะคะกับโรคพาร์กินสันไปพร้อมๆกันค่ะและแขกรับเชิญในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์รุ่งโรจน์พิทยาศิรินะคะท่านเป็นหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์โรคพาร์กินสันและกลุ่มโรคความเคลื่อนไหวผิดปกติโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยให้เกียรติกับรายการของเราค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ก่อนอื่นนะคะจะได้ทำความรู้จักไปพร้อมๆกันเลยค่ะคุณหมอคะโรคพาร์กินสันคืออะไรคะ
ครับ จริงๆ โรคพาร์กินสันเนี่ยเป็นชื่อที่เขาเรียกตามแพทย์ที่ค้นพบโรคนี้นะครับ อย่างที่กล่าวไปแล้วว่ามากกว่า สองร้อย ปีมาแล้ว แต่ว่าโรคพาร์กินสันเนี่ยเป็นโรคความเสื่อมของระบบประสาทโรคหนึ่งนะครับ ที่ความเสื่อมเนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณก้านสมอง ก้านสมองเนี่ยมีความสำคัญเพราะว่าเป็นศูนย์ที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของคนเรา พอมันมีการเสื่อมเกิดขึ้นที่บริเวณ ศูนย์การเคลื่อนไหวเนี่ยเราก็คาดการณ์ได้เลยว่าผู้ป่วยพาร์กินสันโดยส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาของเรื่องของการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นและการเสื่อมเนี่ยอย่างที่คุยกันเมื่อกี้นี้นะครับว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามระยะเวลาครับผม
อืมคราวนี้ถ้าถ้าเป็นโรคที่เกี่ยวกับการเสื่อมทางสมองนะครับอาจารย์เอ่อจะคล้ายคลึงกับโรคที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าอัลไซเมอร์เนี่ยก็เป็นสมองเสื่อมกันใช่ไหมครับอาจารย์มันเหมือนกันหรือต่างกันยังไงครับอาจารย์
ใช่ ใช่ จริงๆต่างกันครับเพราะว่าโรคพาร์กินสันเนี่ยอย่างที่กล่าวไปเริ่มที่บริเวณก้านสมองแล้วก็จะค่อยๆ ไล่ขึ้นมาที่สมองส่วนบนนะครับผม
ครับ
ในช่วงแรกผู้ป่วยจะมีปัญหาเรื่องของการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆและพอมาที่สมองส่วนบนเนี่ยผู้ป่วยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความจำได้นะครับ
อืม
ซึ่งต่างกับอัลไซเมอร์อัลไซเมอร์เนี่ย การเสื่อมเริ่มต้นที่บริเวณสมองส่วนด้านข้างก่อน
ครับอย่างก้านสมองอะไรที่อาจารย์ว่านี่ตามภาพนี่มันคือส่วนไหนครับอาจารย์
จุดสีดำข้างล่างนะครับในภาพ
อ๋อครับ
มุมบนทางด้านซ้ายนะครับเราจะเห็นว่าจะเริ่ม
ครับ
ภาพ A ใช่ไหมคะ
บริ ใช่ครับ
ครับ
จะเริ่มที่บริเวณก้านสมองส่วนล่างก่อนเลยเขาเรียกว่าในส่วนของเมดัลลานะครับผมและเสร็จแล้วถ้าระยะเวลาผ่านไปก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามลูกศร
ครับ
ก็มาที่ก้านสมองส่วนบนและเสร็จแล้วก็จะมาที่ในส่วนของผิวสมองเป็นต้นนะครับผมคราวนี้เนี่ยพอมาที่ส่วนของผิวสมองปั๊บก็อย่างที่เราทราบนะครับผิวสมองคนเรามีหน้าที่ต่างๆหลากหลายส่วนของความจำเกี่ยวข้องอะไรต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยผ่านไประยะเวลาหนึ่งเนี่ยอาจจะมีปัญหาที่ใกล้เคียงกับอัลไซเมอร์ได้ด้วยเพราะฉะนั้นในบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดหรือสับสนได้เอ๊ะเป็นพาร์กินสันหรืออัลไซเมอร์หรือเป็นทั้งคู่นะครับผู้ป่วยบางรายก็เป็นทั้งคู่นะครับเพราะว่าทั้งพาร์กินสันและอัลไซเมอร์เนี่ยจัดว่าเป็นโรคความเสื่อมของระบบประสาทที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ
อ๋อ ครับ อ๋อครับ อืมแล้วอย่างนี้ถ้าเห็นมาตามลูกศรอาจารย์มีมีข้ามไปเป็นอัลไซเมอร์เลยไม่ผ่านพาร์กินสันไหมฮะ
ก็มีผู้ป่วยบางรายเนี่ยก็จะไปตรงในส่วนของที่ความจำเลยใช่ส่วนว่าใช่ใช่ครับซึ่งความเสื่อมในอัลไซเมอร์กับพาร์กินสันเนี่ยจริงๆกลไกของการเสื่อมของเซลล์เนี่ยจะไม่เหมือนกันทีเดียวนะครับผมในปัจจุบันยังจัดว่าเป็นคนละโรคครับผม
ผิวเลยอ๋อไปที่ความจำเลยครับ อ๋อครับ ครับ
ครับผม
เขาบอกว่าวัยชราเนี่ยก็จะมีอาการเสื่อม
ครับ
ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
ครับ
พาร์กินสันเนี่ยค่ะ ความเสื่อมนี่น่าจะเริ่มต้นตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่คะคุณหมอ
ครับถ้าพูดโดยเฉลี่ยนะครับผมผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอาการเริ่มต้นตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนั่นคือสถิติที่เราเก็บในประเทศไทยจากโครงการลงทะเบียนผู้ป่วย
ค่ะ
โรคพาร์กินสันนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราพบว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยโรคพาร์กินสันเนี่ยมีอาการก่อนอายุ สี่สิบ ปี นะครับเรียกว่าพาร์กินสันอายุน้อย
โอ้ ครับ
นะครับคราวนี้ในคลินิกเราเนี่ยผู้ป่วยบางราย ยี่สิบ กว่าปีก็มีนะครับผม
อายุยี่สิบกว่านั่นเหรอคะ
ยี่สิบ กว่าก็มีและจริงๆเป็นที่น่าที่เสียดายนิดนึงว่ากลุ่มผู้ป่วยอายุน้อยที่เป็นพาร์กินสันเนี่ยมักได้รับการวินิจฉัยช้า เพราะว่าเวลามีอาการแล้วไปพบแพทย์เนี่ย
ครับ
แพทย์มักจะไม่นึกถึง
ด้วยความที่เขาอายุน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผมอย่างผู้ป่วยของเราบางรายเนี่ยเอ่อ มาด้วยอาการเกร็งแขนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็จะไปถูกวินิจฉัยว่าเป็นเรื่องของข้อเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อมาก่อนอะไรต่างๆนะครับซึ่งสถิติที่เราศึกษาในประเทศไทยเนี่ยพบว่ากลุ่มผู้ป่วยพาร์กินสันอายุน้อยเนี่ยได้รับการวินิจฉัยช้ากว่ากลุ่มปกติเนี่ยมากถึงสองปี
กล้ามเนื้อเอ็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ อื
โอ
ครับ
ม
้
แล้วปัจจุบันตัวเลขล่ะคะเมื่อกี้เห็นทีมงานบอกต่ายได้
ครับ
แนะนำคุณผู้ชมไปตั้งแต่แรกก็บอกว่าตอนนี้สถิติเมืองไทยนี่อยู่ที่ สี่หมื่นถึงห้าหมื่น อัปเดตจากคุณหมอตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ
ครับจริงๆ หกหมื่น กว่าแล้วนะครับผมเพราะว่าโครงการลงทะเบียนผู้ป่วยพาร์กินสันนี่เป็นโครงการที่เราเริ่มมามากกว่าสามปีแล้วนะครับโดยสภากาชาดไทยกระทรวงสาธารณสุขนะครับผมแล้วก็สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแล้วก็กรุงเทพมหานครเราร่วมมือกันรณรงค์นะครับให้ผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยลงทะเบียนเข้ามาก็ได้รับความสนใจนะได้รับความร่วมมือจากผู้ป่วยเป็นอย่างดีนะครับรวมทั้งแพทย์ต่างๆด้วยที่ให้ความร่วมมือนะครับก็ตัวเลขจริงๆเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็เก็บสถิติเรื่อยๆและสถิติพวกนี้มีความสำคัญมากในการศึกษาถึงการลักษณะของโรคพาร์กินสันในประเทศไทย การวางแผนการรักษาและสิ่งที่สำคัญคือเรื่องยาครับผมเพราะว่ายารักษาโรคพาร์กินสันเนี่ยไม่ได้มี ในทุกโรงพยาบาลในในประเทศไทยนะครับผู้ป่วยบางรายต้องเดินทางมาไกลมากเพราะว่าโรงพยาบาลใกล้บ้านไม่มียา
อ๋อครับ คราวนี้พูดถึงพาร์กินสันเนี่ยอาจารย์พูดอธิบายตอนต้นแล้วเหมือนกับเป็นลักษณะของการเสื่อมใช่ไหมครับของสมองเนี่ยเอ๊ะแต่ทำไมถึงที่ผมแปลกใจคือทำไมมาพบในคนอายุน้อยได้เหมือนกันนะฮะกรณีอย่างนี้โรคพาร์กินสันจะเป็นโรคที่ถ่ายทอดมาทางพันธุกรรมไหมครับหรือว่าถ้ามีประวัติคนในครอบครัวเป็นเนี่ยจะมีความเสี่ยงขึ้นไหมครับ
ครับ ใช่ครับที่อาจารย์พูดนี่ถูกต้องเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเราพูดโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยโรคพาร์กินสันเนี่ยมีส่วนของพันธุกรรมอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมครับ
ฟังดูนี่ไม่เยอะนะครับเพราะว่า
ครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกี่ยวกับพันธุกรรม
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามในผู้ป่วยพาร์กินสันอายุน้อยเนี่ย อัตราส่วนของพันธุกรรมเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ผมต้องขอเรียนว่าตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าด้วยวิทยาการที่ทันสมัยเราสามารถตรวจยีนได้เพิ่มขึ้นค้นพบยีนตัวใหม่อะไรต่างๆเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะผมเชื่อว่าในอนาคตตัวนี้อาจจะ
ค่ะ
ยี่สิบ อาจจะกลายเป็น สามสิบ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำไปนะครับ
อ๋อ
อย่าง ห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากเจเนติกหรือว่ามาจากพันธุกรรม
ครับ
อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ตอนนี้เราสามารถแยกแยะได้ไหมคะว่าสาเหตุจริงๆเกิดจากอะไรคะ
จริงๆคำถามดูเหมือนง่ายนะครับแต่จริงๆตอบยากเพราะว่าสาเหตุจริงๆคือไม่ทราบ
อ๋อนี่คือตอนนี้คนอีก
นะครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือไม่ทราบว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรค่ะ
ไม่ทราบ ใช่ ใช่เป็นคำถามที่เวลาคนไข้ถามผมเองเนี่ยเวลาผมตรวจเนี่ยผมก็รู้สึกอึดอัดใจเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเวลาตอบกลับไปเนี่ยพอไม่ทราบเขาก็จะทำหน้า งงๆนะครับแต่ในศัพท์แพทย์อย่างที่อาจารย์รู้กันเขาจะใช้คำว่า idiopathic
ครับ
นะครับผมโรคพาร์กินสันเนี่ยจะขึ้นต้นโดย idiopathic Parkinson disease ก็คือโรคพาร์กินสันที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับผมแต่ว่าโรคนี้มีปัจจัยเสี่ยงนะครับผม
อืม
ครับ
ในปัจจัยในปัจจุบันเราทราบว่าปัจจัยเสี่ยงที่ที่แน่นอนที่เถียงไม่ได้คือเรื่องของอายุ
ค่ะ
อายุที่เพิ่มขึ้นนะครับผมปัจจัยเสี่ยงที่สองซึ่งตอนนี้นี่ได้รับความสนใจค่อนข้างมากคือสารพิษต่างๆนะครับ
อ๋อ
โดยสถิติในประเทศไทยเนี่ยเราพบว่าจังหวัดที่มีการใช้ยาปราบศัตรูพืชเยอะเนี่ยก็มีอัตราของการเป็นโรคพาร์กินสันเยอะด้วยเช่นเดียวกัน นะครับไล่ไปด้วยกันเลยนะครับเป็นที่น่าสนใจมากๆซึ่งตอนนี้เราพยายามที่จะศึกษาต่อว่าสารพิษตัวไหนมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับอันที่สามอย่างที่อาจารย์หรือที่คุณสุกันดาพูดถึงเมื่อกี้นี้ก็คือนักมวย
อ๋อ ค่ะ
นะครับการกระทบกระเทือนทางศีรษะเยอะๆเรามีการศึกษาในนักมวยไทยพบว่านักมวยที่ถูกที่ชกมากกว่าหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยนะครับและมีประวัติของการถูกน็อกเอาท์บ่อยๆนะครับผมมีอัตรา การเกิดโรคพาร์กินสันเนี่ยเยอะกว่าคนปกติ
อ๋อเพราะว่าเขาจะกระทบกระเทือนส่วนสมองใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับใช่ครับถ้าเราคิดสมองง่ายๆเนี่ยตัวสมองเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับแล้วมีก้านสมองอยู่ข้างล่างนะครับ
ครับ
เวลาถูกต่อยที่สมองส่วนบนปั๊บเนี่ยก้านสมองที่เหมือนกับที่ถือไว้เนี่ยมันเหมือนกับถูกกระทบกระเทือนตลอดเวลา
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนกับตัวด้ามที่เราถืออยู่เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยสมองที่ถูกกระทบในส่วนบนเวลาถูกต่อยเนี่ยมันส่งผลมาถึงบริเวณก้านสมองด้วยนะครับผมซึ่งเป็นส่วนสำคัญในโรคพาร์กินสันอันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แหมแต่ถึงจะพอจะทราบปัจจัยเสี่ยงนะครับแต่คนทั่วไปก็มีความเสี่ยงได้เพราะว่าเราก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่
คราวนี้พอเราไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนเนี่ยอย่างคนทั่วไปเนี่ยจะสังเกตอาการอะไรบ้างครับว่าเอ๊ะเราน่าจะเข้าข่ายเป็นพาร์กินสันละ
ครับจริงๆอาการอาการที่สังเกตง่ายที่สุดนะครับผมคืออาการสั่น
ค่ะ
ลักษณะสั่นในโรคพาร์กินสันเนี่ยมีลักษณะเฉพาะนะครับผมถ้าในผู้ป่วยในช่วงแรกเนี่ยนะครับอาการสั่นในพาร์กินสันเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือจะเริ่มข้างเดียวเสมอ นะครับจะไม่เริ่มสองข้าง
อ๋อ ครับ
นะครับคราวนี้ผู้ป่วยบางรายมาช้าแล้วเราอาจจะเห็นสองข้างแต่เขาจะเห็นข้างเดียวก่อนอย่างในวิดีโอจะเห็นนะครับผู้ป่วยรายนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเขายังทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติแต่เขาสังเกตว่ามือขวาเขาสั่นเล็ก
อ
อ๋
ๆแค่นี้เองนะ
ืม
อ
ครับนี่คือเรียกว่าระยะที่หนึ่งนะครับผู้ป่วยพาร์กินสันระยะที่หนึ่งมีอาการเพียงแค่นี้ทำทุกอย่างได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าปล่อยไว้ผู้ป่วยไม่รักษานะครับผมก็จะมีอาการสั่นเพิ่มขึ้นอาการสั่นที่รุนแรงขึ้น
ค่ะ
อย่างนี้เรียกว่าน้อยอย่างนี้น้อยแล้วแหละฮะ
นะครับ อันนี้เรียกว่าน้อยครับ
นี่น้อย
โอ้โหแต่
ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็สั่นตลอดเวลาแล้วนะครับเนี่ย
ครับแต่สั่นพาร์กินสันเนี่ยจะเป็นสั่นแบบมืออยู่เฉย
อ๋อ
ถ้ายกขึ้นมาจะไม่สั่น
อ๋อคือถ้าเขาขยับเขยื้อนจะไม่สั่น
อ๋อ
ใช่เห็นไหมครับ
แต่ถ้าวางเฉยๆถึงจะสั่น่ถูกไหมคะ
ใช ใช่แต่คราวนี้เนี่ย ต้องแยกให้ดีนะครับผมเพราะผู้สูงอายุบางรายเนี่ยนะครับผมเขามีอาการสั่นเวลาใช้มือทำงาน
ครับ
อย่างเช่นตักอาหารแล้วสั่นถือแก้วน้ำแล้วหก
ครับ
พวกนี้ไม่ใช่พาร์กินสันนะครับคนละแบบเป็นโรคที่จะต้องแยกให้ดีเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่เราเน้นเสมอนะครับผมใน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 เรื่องของโรคพาร์กินสันตั้งแต่แรกคือวินิจฉัยให้ถูกต้องนะ
อ๋อ
ครับ
ครับวินิจฉัยให้ถูกต้อง แต่ว่าไม่ใช่ผู้ป่วยพาร์กินสันทุกรายจะสั่นนะครับผมประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สั่นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สั่น แต่ผู้ป่วยพาร์กินสันทุกรายจะต้องช้าเคลื่อนไหวช้า
อ๋อจะมีเคลื่อนไหวช้าเป็นอีกอาการหนึ่ง
ครับ อาการเคลื่อนไหวช้านี่จริงๆเป็นอาการหลักของโรคพาร์กินสัน
หมอคะนี่ตอนนี้มีภาพนะคะอันนี้คืออาการสั่นมาก
ใช่ อันนี้คือสั่นมากครับผมคือผู้ป่วยอาจจะมาช้านะครับผมอาจจะตอนแรกเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าเป็นเรื่องสั่นในผู้สูงอายุหรืออะไรต่างๆซึ่งจริงๆผู้สูงอายุความอาการสั่นถือเป็นสิ่งผิดปกตินะครับไม่ใช่เป็นสิ่งที่ปกติ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
อ๋อ ครับ
เห็นไหมครับพอยกมือขึ้นมาจะสั่นน้อย
ครับ
อ๋อ
นะครับจะสั่นน้อยลงแต่ถ้าปล่อยไว้อาการสั่นก็จะค่อยๆกลับมาอันนี้เป็นเป็นอาการสั่นเฉพาะของโรคพาร์กินสันเลยถ้าเห็นผู้ป่วยรายนี้บางทีนั่งอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยสามารถวินิจฉัยได้เลยนะครับผมเพราะการวินิจฉัยโรคพาร์กินสันเนี่ยอยู่ที่การสังเกตอาการบวกกับการซักประวัติที่ถูกต้องนะครับครับ
ค่ะ
อ๋อ
แต่คราวนี้เนี่ยอย่างที่หมอพูดถึงเมื่อกี้นี้นิดนึงนะครับผมว่าอาการช้าเนี่ยเป็นอาการที่สำคัญของผู้ป่วยพาร์กินสันต้องเกิดขึ้นกับผู้ป่วยทุกราย แต่ว่าบางทีเป็นอาการที่สังเกตได้ยาก นะครับผมเพราะว่าเอเขาช้าเพราะว่าเขาอายุเพิ่มขึ้นหรือเขาช้าเพราะว่าข้อเขาไม่ดีนะครับ
ใช่
อืมหรือว่าช้าเพราะ
ผม
หรือเป็นคน
เป็นโรคอันนี้จะต้องวินิจฉัยได้อย่างถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ครับเป็นคนเรียบร้อยก็ทำอะไรช้าๆอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ครับ
น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งได้เช่นเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นอันอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของแพทย์เพราะฉะนั้นอย่างที่
อืม
อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้นี้ถ้ามีอาการอะไรสงสัยก็ควรจะไปพบแพทย์ค่อนข้างเร็วนะครับผม
ครับ คราวนี้จากอาการเนี่ยครับอาจารย์ เมื่อกี้เห็นในตัวอย่างสองตัวอย่างแล้ว มีการแบ่งระยะของโรคไหมครับ เป็น เป็นกี่ขั้นอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
จริงๆมีนะครับแต่ต้องขอเรียนนิดนึงว่าระยะของโรคเนี่ยจริงๆเราใช้ในทางการวิจัยโดยส่วนใหญ่นะครับ
อ๋อ ครับ
ระยะของโรคจริงๆไม่ได้สื่อในเรื่องของการรักษามากนักนะครับแต่ผู้ป่วยบางรายอาจจะอาจจะสงสัยนะครับผมและมักจะถามเอ๊ะหมอเราเป็นระยะที่เท่าไหร่แล้วศูนย์ถึงห้าเพราะจริงๆมันมีนะครับผมเอ่อถึงห้านะครับผมถ้าตัวเลขเยอะเขาก็จะใจ
ใช่ครับ
ตกใจ
ตกใจอะไรต่างๆแบบนี้ส่วนใหญ่หมอจะเน้นเสมอว่าอยู่เราดูที่คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยสิ่งที่เขาทำได้อันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าตัวเลขว่าว่าระยะเท่าไหร่อย่างไรก็ตามนะครับผม
ครับ
ก่อนที่จะไปสอบถามนะคะในเรื่องถัดไปเมื่อกี้ดูจาก วี ที อาร์ แล้วก็วิดีโออาการสั่นนี้นั่นหมายความว่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะมีอาการแบบนี้ตลอดไหมคะคุณหมอ
ไม่ครับผมเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยผู้ป่วยจะเป็นอาการสั่นเพียงแค่เป็นบางช่วง นะครับ
อืม
และอาการบางครั้งเนี่ยผู้ป่วยควบคุมได้ด้วยนะครับ
อ้าว
นะครับ
นะครับ
ควบคุมได้ด้วยเหรอคะ
ควบคุมได้ครับอย่างผู้ป่วยบางรายมีอาการสั่นน้อยๆเนี่ยเวลาเขาออกไปพูดหรือไปพบคนหรืออะไรต่างๆบางทีเขาเกร็งมือหน่อยอะไรต่างๆอาการสั่นก็จะเห็นไม่ค่อยชัด นะครับผมเพราะฉะนั้นผู้ป่วยบางรายก็จะมีการที่ซ่อนอาการผู้ป่วยบางรายก็ก็มือไว้ในกระเป๋ากางเกงอะไรต่างๆเป็นต้นใช่ไหมครับแต่ความเครียดไม่ว่าจะเป็นความเครียดทางด้านร่างกายหรือจิตใจเนี่ยเพิ่มอาการพาร์กินสันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นผู้ป่วยบางรายจะบอกว่าโอ้เวลาเครียดหรือว่าเวลาอดนอนหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยทำไมสั่นเพิ่มขึ้นนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือในโรคพาร์กินสันก็คืออาการต่างๆที่หมอพูดถึงเมื่อกี้นี้
ค่ะ
ถ้าเวลานอนแล้วมันหายไป นะครับ
หรือเพราะว่าเราไม่รู้ตัวหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ครับคืออาการนอนนี่จะช่วงช่วงช่วงนอนจะไม่สั่นไม่เกร็งนะครับผม
อืมคือถ้าทุกคนหลับก็คืออาการปกติ
แต่จะมี ใช่แต่จะมีอาการอย่างอื่นแทนนะครับคือผู้ป่วยพาร์กินสันจะละเมอบ่อย
อ๋อนอนละเมอค่ะ
ครับซึ่งในปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นอาการเตือนอย่างหนึ่งแล้ว อาการนอนละเมอในผู้ป่วยเนี่ยสามารถเกิดก่อนอาการสั่นได้ถึงหกปีนะครับผมและในปัจจุบันนี้พาร์กินสันมีอาการเตือนหลายอย่างนะครับผมอย่างเช่นนอกเหนือจากนอนละเมอก็มีในเรื่องของการดมกลิ่นที่ลดลง
ครับ อ๋อ
นะครับดมกลิ่นลดลงท้องผูก
ครับ
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ซึมเศร้านะครับ
อ๋อ นี่คือเป็นเป็นก่อนได้ตั้งหกปี นี่คืออาการเตือนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้ แต่ดมกลิ่นหรือว่าอาการช้าซึมเศร้ามันก็เหมือนคนสูงอายุทั่วไปครับอาจารย์
ใช่ครับคราวนี้อย่างที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยถูกต้องเลยครับผมเพราะว่าอาการเตือนเนี่ยฟังดูเนี่ยมันไม่ใช่อาการที่เฉพาะเจาะจงเพราะอาการที่ไม่เฉพาะเจาะจงเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าคนที่ดมกลิ่นน้อยลงซึ่งอาจจะเกิดจากเป็นไซนัสอะไรก็ได้
ครับ
เป็นหวัดใช่ไหมคะ
สมมตินะครับผมหรือเป็นหวัดอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นพาร์